สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยชีวิตน้องวันใหม่หลังรับรู้เรื่องจริงจากปากบอย ปกรณ์ หลายคนคงทราบกันดีว่าน้องวันใหม่ฉัตรบริรักษ์คือบุตรบุญธรรมของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์หรือที่รู้จักกันในนามคุณแม่ของพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ฉัตรบริรักษ์และ2เฮีย “หน่องและภัทร”โดยบอยบอกได้นำตัวน้องวันใหม่มาเลี้ยงเป็นน้องบุญธรรมจากมูลนิธิสถานสงเคราะห์ที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งพอวันใหม่อายุครบ6 ขวบเริ่มโตขึ้นทั้งหน้าตาและความสามารถเรียกได้ว่าทางบ้านยังเห่อน้องคนเล็กอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่งานนี้หนุ่มบอยก็เจอหลายกระแสโจมตีว่าที่บอยรับวันใหม่มาเป็นน้องบุญธรรมน้องโตแล้วจะมีปัญหาถ้ารู้เรื่องไม่ใช่น้องสาวแท้ๆในสายเลือดโดยบอยกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเรารับเขามาเป็นน้องบุญธรรมเป็นบุตรบุญธรรมของแม่เราค่อยๆบอกเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเราไม่ได้ตั้งใจปิดเขาโตขึ้นมาเขาต้องรู้อยู่แล้วเราค่อยๆบอกเขาไปอาจจะอธิบายตามวัยที่เขาเข้าใจไปเรื่อยๆเราไม่เคยปิดเขาถ้าเขามาถามก็บอกทุกวันนี้เขาก็รู้ว่าเราจะสอนเขาว่าเขาโตมาด้วยความรักจากสองบ้านนะบ้านสถานสงเคราะห์และบ้านเราเราก็พยายามจะทำให้เขาสมบูรณ์ที่สุดล่าสุดน้องวันใหม่แปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงลุคหวานถ่ายแบบเสื้อผ้าให้กับแบรนด์ลาลูนของผู้บริหารสาวสวยวลีสาครจิตกับคอลเลกชันใหม่ใกล้รุ่งที่จะเป็นแฟชั่นโชว์แถมงานนี้ยังมีหนุ่มบอย ปกรณ์พี่ชายสุดเลิฟมาคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวอีกทั้งยังลงรูปพร้อมแคปชั่นสุดจี๊ดตามประสาพี่ชายว่าหวงอยู่เงียบๆและล่าสุดคุณแม่งามทิพย์ก็ได้เปิดเซตภาพน้องวันใหม่กับชุดสีพาสเทลสุดน่ารักสดใสมากๆงานนี้เหล่าแฟนคลับถึงกับแห่คอมเมนต์ชมน้องวันใหม่กันอย่างล้นหลามว่าน้องเริ่มโตเป็นสาวแล้วจริงๆแถมยังเป็นชุดคู่กับนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังแพรวานิชาพัฒน์แฟนสาวของหน่องธนาอีกด้วยไม่รู้จะกลายเป็นดาราซุปตาแถวหน้าอีกคนของวงการเหมือนพี่ๆด้วยหรือเปล่างานนี้พี่ๆคงเตรียมเข้าโหมดห่วงน้องสาวแล้วแน่ๆ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ